เอาล่ะคนดูครับผมสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะทำการมารีวิวผลนิกะนิกะหรือนิเกนิเกโนมิเนี่ยนะครับผมของบักลูฟี่ใน map เถื่อนนั่นเองนะครับผมอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ครบ สองพัน ไลค์ขึ้นไปด้วยกันอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องผมนั่นเองนะครับโอเคใครพร้อมแล้วก็ let's go ไปดูกันเลยครับผม ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมยังมีคนไม่กดติดตามผมเนี่ยถึง ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคุณผู้ชมอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยโอเคใครกดแล้วก็ไปลุยกันดีกว่า let's go
ทุกคนครับทุกคนเนี่ยกำลังหาร้านเติม Robux อยู่ใช่ไหมผมขอแนะนำนะครับผมร้านคิตตันช็อปเนี่ยนะครับร้านบริการดีนะครับผมตอบไวแถมส่งของไวมากๆเลยก็ว่าได้นะครับผมนะคนดูมีบริการนะครับผมเติม Robux ไอ ดี pass rate โคตรคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับผมและร้านเขาเนี่ยนะผมรับกดผลปีศาจด้วยเช่นกันนะครับเช่น map Blox Fruits แล้วก็ King Legacy เนี่ยนะครับผมหรือว่าสามารถนะครับผมกด game pass ได้ด้วยเช่นกันนะครับรับกดเพชรนะครับผม map All Star ด้วยเช่นกัน รับกดผล map Last Piece ด้วย หรือว่าบริการฟาร์ม map ต่างๆ ก็มีเช่นกันนะครับผมคนดูก็ใครอยากจะทำการซื้อนะครับผมอย่าลืมนะครับผมไปใช้บริการกันด้วยนะครับคนดู
ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยากจัดคอมผมแนะนำเลย I have ซี พี ยู ร้านเขาเนี่ยขายอุปกรณ์ gaming gear ด้วยเช่นกันนะจ๊ะใครเนี่ยสนใจนะครับผมแนะนำเลย I have ซี พี ยู ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลย โอ้ย นูเปอร์อยู่ไหนเนี่ยเอ้าโอ้โหสาวสวยขายาวอืม
ด้านหลังด้านหลัง
sexy lady
ใจเย็น
อืม
<laughs>
หอมดีนะครับไปทำอะไรมาเนี่ยอ๋อไม่ใช่เหรอโอเค
เฮ้ย เกินไปเปล่า
วันนี้เนี่ยอยู่ผมเหมือนเดิมเลยนะครับ KINGNONKD แล้วก็นูเปอร์เองนะครับสำหรับในคลิปในวันนี้เนี่ยเราก็จะทำการมารีวิวผลนิกะนิกะเออเจ้าเก่าเวลาเดิม
เจ้าเก่า
map เถื่อนเนี่ยนะครับก็คือเป็น map แรกที่อาเกียสี่เนาะใน Blox Fruits เนี่ยนะครับผมนี่เลยนะครับคือ
ใช่
Blox Fruits เซิร์ฟเถื่อนนั่นเองนะครับนี่เลยวันนี้เนี่ยเขาทำการอัปเดตมาหลายอย่างเนาะนุ๊บเนาะไม่ใช่แค่ผลนิกะนิกะโนมินะครับผมก็ประมาณ
เยอะมาก
สองสาม อย่างปะสามอย่างปะหรือว่าเท่าไหร่
เยอะเลยเดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าอย่าง
เออ ห้าอย่างนะครับคนดูเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันในวันนี้นะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยก่อนจะไปรีวิวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ด้วยกันอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะเด็กๆโอเคพร้อมแล้วก็ let's go ไปดูคลิปกันเลยครับผม เอาล่ะนูเปอร์เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะทำการไปรีวิวอยู่บนเกาะลอยฟ้าไหม
รถไฟฟ้ามันแคบเลย
หรอเคยเคยไปแล้วเหรออืม
ไปมาแล้ว
งั้นเรารีวิวที่เกาะไหนดีอะเกาะนี้ไหมฐานเรือแล้วกันมาคือมันไม่มีจุด set spawn นะก็ถ้าเกิดว่าผมตายฆ่าตัวตายไปเงี้ยมันก็ต้องไปเกิดตรงนู้นนะคนดูนั่นแหละเพราะว่าแน่นอนครับ map เถื่อนจะมี bug เนาะนุบเนาะหลายๆอย่างเลยนะครับ bug เยอะแยะมากมายโอเคอันไหนอัปเดตมาอย่างแรกก่อนเนาะก่อนจะไปผลนิกะนิกะนี่นะครับนี่คือนิกะเอ้ยเฮ้ยกูกดมาแบบได้เลยเหรอ
ส้มขึ้นใช่ปะ
เออใช่เป็นภาษาญี่ปุ่นปะ
เออนั่นแหละไม่รู้คืออะไร
นี่นะครับคือผลนิกะนิกะนะนิเกนิเกโนมิใช่เหรอ
มันจะมีแค่โมเดลนะ แต่ว่ามีควันอะไร พี เอ็น จี
skill อ่ะ skill ไม่มีเหรอ
น่าจะอัปเดตมาแค่นั้นแหละ
อ๋อมีแค่นี้เหรอเอ้ากูกลายเป็น
รูปร่าง
bug bug เอา bug เอาชิบหายละโอ้แค่นี้เหรอ
นะแค่นี้แหละคุ้มละ
นิเกนิเกโนมินะครับ
คุ้มละ
ก็ประมาณนี้ได้นะครับคุ้มแล้วนะครับผมคุณดูแต่จริงๆเนี่ยมันไม่ใช่สีแดงนะครับมันน่าเป็นสีขาวเนาะ
ใช่
ตามเรื่องอนิเมะเลยก็คือสีขาวนี่นะครับใช่แล้วเป็นสีขาวนั่นเองนะครับแล้วก็ชุดทุกอย่างก็เป็นสีขาวนั่นเองนะครับผมนี่คือผลนิเกนิเกโนมิผมคิดว่าน่าจะอัปเดตในเซิร์ฟจริงอยู่นะต้องรอดูนะนูเปอร์เนาะอาจจะเป็นอัปเดตหน้าก็ได้นะไม่ก็อีกสองอัปเดตหน้านะครับเพราะว่าเขาต้องมาดู skill ของผลนิเกนิเกก่อนนั่นเองนะครับไม่งั้นไม่ได้นะนูเปอร์เดี๋ยวโดนด่านะครับแบบเออไปแบบเฮ้ยไปคิดท่ามาเองได้ไงอ่ะ <laughs> ประมาณนี้นะครับก็ต้องรอดูไว้ก่อนเพราะว่าตอนนี้เนี่ย skill ของไอ้ผลนิเกเนี่ยมันยังไม่ออกมาเยอะแน่นะครับผมนิกะนั่นแหละนะครับคนดูครับยังไม่ออกมาเยอะนะครับก็เลยว่าเอองั้นก็ยังไม่ทำกันนี่นะครับมีบาง map ก็ spoil ไปแล้วก็มีนะครับผมแต่ก็ผมผมก็ต้องรอดูนะว่า skill มันเป็นแบบไหนจริงๆตามในเรื่องอนิเมะโอเคประมาณนี้สำหรับผลนิเกนะครับก็แค่นั้นนะครับอันอื่นนะครับอันไหนต่อนะนูเปอร์ผลโดนัทใช่ไหมโยรุก่อนไหมอ่าโยรุโยรุเล็กนั่นเองนะครับผมอันไหนมินิโยรุเออนี่ไงแทงได้ปะแทงไม่ได้หรอ
มินิ มินิ เราจะมาแทงนี่
แทงตูดได้ไหมอ่ะนูเปอร์ขอแทงตูดเลยได้ไหมอ่ะเฮ้ยสวยเกิน skill Z นะครับอู้
<laughs> skill สวยกว่าแมปจริง
โคตรสวยสวยสวยจริงสวยกว่า map จริงใช่ไหมไม่คิดเหมือนกูวะเอ้ยสวยคือไอ้
นี่
map เนี้ยเอาจริงๆนะถ้าเกิดมันทำดีๆกูว่าไม่เท่นะเว้ยเนี่ยแต่ผมไม่รู้นะว่าไปก๊อปจาก map อื่นมาหรือเปล่าเนาะเพราะว่าเขาเขาก๊อปจริงๆนะเห็นว่า skill อะไรสักอย่างอ่ะของของผลอะไรไม่รู้อะน้องมีคนน้องคอมเมนต์อยู่ผลแสงปะเออใช่ไหมผลผลแสงอ่ะปิกะปิกะไอ้
ใช่
skill แป๊บนึงแป๊บนึงนะอันไหนวะ ผลแสงคือมันมี skill หนึ่งนะครับผมที่น้องเขาบอกว่ามันก๊อปมาเออนั่นแหละนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับแต่อันนี้เนี่ยสวยเนาะนูเปอร์เนาะ
สวยสวย
สวยนะสวยกว่า map จริงเลยนะครับ skill X อะเป็นยังไงอ๋อเป็นอย่างนี้เหรอ skill X เป็นแบบปล่อยทีเดียวอันเดียวเหรอ
ไอ้ประมาณเดียวเป็นกากบาท
อ๋อนี่ไงโอ้โอเคนะครับคือถ้าเกิดมันโดนพวกเนี้ยสิ่งของพวกนี้มันมันจะทะลุไปแล้วเป็นแบบวงกลมให้คนดูนี่เห็นปะวูบเข้าไป
มีรอยด้วย
มีรอยด้วยเห็นปะคือดีนะโอเคอยู่พอสมควรนะครับอันต่อไปเลยนูเปอร์
น้ำแข็ง
ผลน้ำแข็งนะครับผมมา skill Z เลยครับผมวึบว้าวเฮ้ยสวยนะเนี่ยนูบสวยนะ
ใช่แต่ไม่รู้ว่าไปเอาแบบไหนมา
เออนั่นแหละผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาไปเอาแบบไหนมานะครับไม่ก็เขาทำเองหรือเปล่านะก็ต้องรอดูนะครับให้เด็กๆคอมเมนต์กันมานี่เฮ้ยสวยนะครับ skill เนี่ยโมเดลค่อนข้างจะโอเคเลย skill X ก็เป็นแบบนี้ยิงไปเฮ้ย
เปลี่ยนมาด้านหลังแล้วก็ค่อยๆไป
ค่อยๆเหรอค่อยๆไปเหรอเฮ้ยยังรอยังรอเท่นะครับผมแต่กูพูดตรงๆนะถ้าเกิดเอาไปแบบแบบจริงแล้วคือแบบ
ใช่แอนิเมชัน
พี พี กันอยู่เงี้ยกูรอเป็นปีอ่ะกว่าแม่งจะไปอ่ะ
จริงจะดีด้วย
เขาหลบเขาหลบได้ไปแล้วอ่ะเออเท่นะเนี่ยนี่ครับผมก็ประมาณนี้นะครับสคริปต์เขาก็โอเคนะคนดูดูดิโอเคเลยแหละเนาะนูเปอร์ smooth ดีนะครับสำหรับ
ใช่
skill น้ำแข็ง skill X นี่นะครับอ่ะต่อไปอะไร
ว่าก่อนอันอันต่อไปก็แบ็คเล็ก
Black Red ไหนวะ
มันเกี่ยวกับขาไฟ
ขาวไฟไหนวะ
เล็กเอ่อไฟอ่ะ F อ่ะ F I R E อะไรเนี่ย
อ๋อ นี่ปะอ่านี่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 เจอละอ่ะคือแค่นี้เหรอ
คือนี่เลย
<laughs> มีไฟนะครับผมนี่มีไฟอย่างงี้ หล่อเท่นะครับผมโอเคปาต่อไปแล้วครับผลโดนัทปะ
สุดท้ายใช่ผลโดนัทลองดูดิ
ผลโดนัทได้นะครับผมมาขอดูหน่อยผลโดนัทโอเค skill Z ระเบิด skill X เหมือนเหมือนเลยอะ skill C เออก็มันเหมือน map map หลักเลยนะ skill V ก็เออ
อู้เลื่อนรถด้วย
รู้หรอ
รถรถดิถ้าเธอจะต่อยอย่างงี้นานเลย
โอ้ยกูบังคับได้นานขนาดนั้นเลยเหรอวะนี่ไง
กดตัว F เอ้า
เออมึงมึงใช้ดิเดี๋ยวกูถ่ายปกคลิปมามึงใช้อันนั้นเดี๋ยวกูใช้อันนี้มึงใช้เกซี่ดีๆนูบมึงอย่าเกลียดดิเอออยู่เฉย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 ดิ
โคตร
เออเชี่ยแม่งโคตรน่ารักเลยโอเคนะครับคนดูก็ประมาณนี้สำหรับเซิร์ฟเถื่อนนะครับเดี๋ยวถ้ามีเซิร์ฟเถื่อนเกรียนๆอะไรเดี๋ยวผมก็จะไปเล่นแน่นอนนะครับโอเคเดี๋ยวเราไป พี วี พี เมนูเปอร์เซิร์ฟธรรมดาปกติ
ได้ได้
ของแท้นะครับผมช่วงนี้ก็บ้าล่าค่าหัวพอดีป่ะลุยเลยครับ เอาละนูบมึงมาอยู่โลกสองเหรอ
แต่กำลังกลับไปโลกสามแล้ว
เอากูมาตามมึงแล้วเนี่ยชิบหายแล้วโอเคเดี๋ยวผมต้องไปโลกสามแล้วครับตามบักนูเปอร์ไปนะจ๊ะเด็กๆเนี่ยคือว่าถ้าเกิดว่าอ่า
เอา ยอดเยี่ยม
map หลักเนี่ยนะครับผมเอาผลนิกะนิกะมานี่คือกูพูดตรงๆเลยนะคนแม่งเชิญในตัวนั้นมาคือถ้าเกิดมาจริงๆอ่ะมีคนแห่ซื้อผลนิกะเยอะมากจริงๆเนาะนูบเนาะ
จริงๆผลนิกายกับผลลูฟี่มันอันเดียวกันนั่นแหละ
ใช่ก็อันเดียวกันนั่นแหละคือผลยางเนาะ
ต้องอาเวกไง
เอออาจจะต้องเอาเวกนะนั่นแหละครับคุณดูผลยางอาจจะเป็นผลที่โหดที่สุดในอนาคตต้องพูดอย่างนี้เนาะนุ๊บมาก็คนดูก็ลองไปซื้อทิ้งไว้กันก่อนก็ได้ไม่ก็เขาอาจจะผลใหม่เลยก็ได้นะนุ๊บอันนี้ก็คิดได้นะอาจจะเป็นผลใหม่เลยก็ได้เอาล่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนเซิร์ฟแป๊บหนึ่งนะครับไอ้นูเปอร์ไม่อยู่ตรงนี้ มานูบมา ถามหน่อยดิถ้าเกิดว่ากว่าถึงสี่ล้านนี่ยากปะเนี่ยของนูบอะไม่ยากหรอ
ไม่ยากนะ ไม่ยากเลย
อืมโอเคโอเคโอเคคือว่าคนดูครับต้องบอกไว้ก่อนนะเด็กๆคือว่าอยากจะเอาผลนิกะมาจริงๆนะใน Blox Fruits อะเนาะนูเปอร์เอาจริงๆอยากให้มันเข้ามาในเซิร์ฟจริงด้วยแต่ว่าผมคิดว่าอาจจะนานหน่อยเพราะว่าในอัปเดตหน้าเนี่ยคือจะเอาอะไรเข้ามานะนูบอัปเดตหน้า
จิตตื่น
โมจิตื่นอืมนั่นแหละคนดูก็ต้องดูด้วยว่าผลใหม่นี่ไม่ได้ออกมาแล้วนะหลายซีซั่นผมคิดว่าผลน่ะจะออกทุกว่าอัปเดตสิบแปดเนี่ยใช่ปะอัปเดตสิบแปดอัปเดตสิบเก้า
ใช่
part เนี่ยอาจจะไม่ออกมาหรือเปล่า
ไม่รู้ว่ะไม่ได้ออกมาหลายแล้วด้วย
เออหลายแล้วนะหลายแล้วนะเจอหนึ่งตัว
คนพวกสัตว์นี่ไม่ยอมออกมาเลยอะใช่ปะ
อ่าเออจะพวกสัตว์เนาะยังไม่มาก็คือ King Legacy เนี่ยมีละผลสัตว์ถูกปะล่ะต้องให้ King Legacy เลยอย่างนั้นอะผลสัตว์อะนะซึ่งผลลูฟี่เนี่ยก็คือผลสัตว์เหมือนกันนะครับผมเมื่อกี้ผมลืมว่ะ
ละ
โอเคเอาให้ได้นุบไหนนุบอยู่ไหน
มันหายไปไหนวะ
นู่นแล้วนู่นแล้วนู่นโอ้ยกูโดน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 เอากูตายนุบไอ้เชี่ยกูตายกูกากจัดเลยเชี่ยคนนี้แม่งสเต็ปเยอะว่ะเชี่ยตบกู
ไม่กลางอากาศ
จริงๆแม่งกูควรฆ่ามาได้แต่แรกแล้วพออัดคลิปปุ๊บตื่นเต้นปั๊บนะครับความตื่นเต้นนี่อะไรกันนี่นะครับนั่นแหละคือหลายๆอย่างนะครับไอ้ Blox Fruits เนี่ยมีหลายอย่างมากที่เราต้องไขข้อสงสัยกันด้วยนะครับอาจจะมีอัปเดตลับในตอนนี้อยู่ก็ได้เพราะว่า <coughs> อะไรติดคอปะเพราะว่านะครับไอเกาะลับเนี่ยกูก็สงสัยเหมือนกัน
โอ้ยโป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 
ใช่เหรอ
บอลโปโป
อะไรตัวไหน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 
มันมันต่อยไกลมันต่อย
ใช่เหรอไปไปไป
ไอ้เหี้ย ว่าละ
กูรีบขึ้นเลยกูรีบขึ้นแป๊บนึง
ต่อยสิครับไปไปไปโคตรโอ้โห
มึงตายไหม
ตายดิ
เชี่ยเอ้ยกูกลัวเลยนุ๊บเฮ้ยกูเสียวปะเนี่ย
ไปสาระเลย
กู save ตัวนี้ก่อนใช่เหรอ
สาระเลยมันมันวิ่งต่อยอ่ะ
เชี่ยมันเทพอ่ะเป็นเทพอ่ะฮะ
โคตรเอาไอ้นี่
โคตรเดือดโคตรอันตราย
อะไรของมันวะ
อะไรวะแล้วใครโทรมาวะเนี่ยเดี๋ยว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 ใครโทรมาวะเชี่ยตอนกูพีพีเนี่ยนะโอ้ยแป๊บหนึ่ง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 โอ้อัดคลิปอยู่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 แฟนผมโทรมานะคนดูอัดคลิปอยู่ what fuck นี่ไงนุ่มนุ่มนุ่มเอาดินุ่มนุ่มนุ่มเอาดิกูตายเฮ้ยเกือบตายเกือบตายเกือบตายนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวนุ่มมาเอากูแน่ๆเลยกูตายแน่ๆโอ้กูตายอีกแล้วทำไมกูกระจอกจังวะ
ถ้ามันต่อยเห็นป่ะ มันต่อยมันต่อยเองตายเลยเออระยะแม่งโคตรไกลบ้าดิอ่ะ
ใช่เหรอ กูไม่ใช่ละพอเลยเลิกเล่นเลยอันนี้เขาเรียกแพ็คแฮกเนียนไปเนี่ยนูเปอร์โอ้เอาค่ะเอาค่ะ
มันมันมันใช้ต่อยเร็วอ่ะดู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 ดิดูดิดูดิเชี่ยเกิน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 
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกูเห็นแปลกๆว่ะ
ทุเรศทุเรศเกิน
<laughs> ทุเรศทุเรศจริงๆดูดู
โอ้ โอ้โอ้ดูดูดิดูมันต่อยดิไอ้เหี้ยมันต่อยอะไรมึงมึงโอ้โหดูดู
มึงยอมเหอะไอสัตว์มึงยอมเหอะไอ้เหี้ย
โอ้ ดูดิ โอ้ขึ้นขึ้นโอเอ็มได้ด้วยเล่นโปรอย่างเงี้ยเหรอ
เออคือคือโปเนียนเหรอ
ทุเรศชิบหาย
โปเนียนจัดเลยนะ
ทุเรศชิบหาย
เอาล่ะคนดูครับวันนี้ก็ประมาณนี้ละกันเราไปรีวิวผลนิกะนิกะมานิดหน่อยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเราจะมาทำอะไรอย่าลืมนะครับคอมเมนต์บอกผมด้วยละกันอยากดูอะไรเดี๋ยวผมจัดให้นะครับสุ่มผลปีศาจมีแน่นอนครับผมในอาทิตย์นี้สำหรับในวันนี้เราต้องไปก่อนเนาะนูเปิลเนาะแล้วก็ประมาณนี้แหละนะครับบ๊ายบายครับผม see you ครับคนดูครับบ๊ายบายจ้าจุ๊บๆรักนะจ๊ะเด็กๆ
จะดึงเธอมาแนบกายไม่ยอมให้เธอน่ะไปไหนก็เธอในทุกๆวันไม่ว่า all day หรือ all night ช่วงเวลาที่เธอนั้นเจอกับความทุกข์ใจ